สืบพันธุ์ อ้ายมาสืบพันธุ์ สืบพันธุ์ อ้ายมาสืบพันธุ์ สืบพันธุ์สืบพันธุ์สืบพันธุ์อ้ายมาสืบพันธุ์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 อ้ายมาสืบพันธุ์เจ้าทุกคนสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่อยากรู้จักแน่ เรื่องการสืบพันธุ์ สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวหายใจได้และเติบโตได้ดีให้เจ้าไปบอกอีเวเด้อให้เจ้าไปบอกอีเวบอกให้มันแน่ เรื่องการสืบพันธุ์ ตั้งใจจะมาศึกษาการเติบโตของสิ่งมีชีวิตภาษาอังกฤษนั้นแปลว่ากฎภาษาอังกฤษนั้นอ่านว่ากฎหลังการปฏิสนธิแล้วได้ไซโกตหลังการปฏิสนธิแล้วได้ไซโกต
ได้ฟังก็ยิ่งเข้าใจการเติบโตนั้นก็เป็นเรื่องดี ถามหน่อยได้ไหมคะคุณพี่ว่าทำไมวันนี้ถึงต้องเรียนเจ็ดข้อ หนึ่งข้อสองข้อก็ยังไหวสามข้อก็ได้ทำไมต้องเรียนเจ็ดข้อ เป็นอย่างคือเรียนเจ็ดข้อ
ข้อแรกเป็นการสืบพันธุ์อ้ายที่มันไม่ได้เห็นใจอีหลี ข้อที่สองต้องการสารอาหารและพลังงานเงินทองมันก็บ่มีข้อที่สามเติบโตได้ดีสมบูรณ์เต็มที่เด้อพี่เด้อพี่ส่วนข้อสี่ก็คือการตอบสนองเด้อส่วนข้อสี่ก็คือการตอบสนองบ่ได้หมดแค่นี้ยังเหลือสามข้อ สืบพันธุ์สืบพันธุ์สืบพันธุ์อ้ายมาสืบพันธุ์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 อ้ายมาสืบพันธุ์เจ้าทุกคนสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปถามไอ้แม่อยากรู้จักแน่ เรื่องการสืบพันธุ์
ที่เล่ามาก็มีเหตุผลเหลืออีกสามข้อจะลืมกันได้ไงหนึ่งข้อสองข้อไม่ได้สามข้อไม่ใช่อย่าขาดไปสักข้อจดจำมันเอาไว้น้องขอเปิดใจจะรับไว้ทั้งเจ็ดข้อสิรับไว้ทั้งเจ็ดข้อ
ข้อห้ามีการรักษาดุลยภาพของร่างกายดี ข้อหกมีลักษณะจำเพาะเกิดมาเหมือนกันเหมือนเดิมเบิดปี ข้อเจ็ดมีการแบบแห้งๆมองดูแล้วก็คือสิดี ทั้งหมดนี้ก็ให้จำไว้ ทั้งหมดนี้ก็ให้จำไว้อยากได้ยามใดสิจัดให้ทันที อ้ายสิบ่ไปไสอยากรู้อะไรถามได้หม้องนี้ ปีหน้าจะสอนอีกสามปี ปีหน้าจะสอนอีกสามปี จะสอนให้ดีจะไม่ไปไหน จะไม่ไปไหน เพราะอ้ายมาสืบพันธุ์ สืบพันธุ์ สืบพันธุ์ สืบพันธุ์อ้ายมาสืบพันธุ์ สืบพันธุ์ สืบพันธุ์ สืบพันธุ์อ้ายมาสืบพันธุ์เจ้าทุกคนสนใจอ้ายแน่ ให้น้องไปถามอีแม่อยากรู้จักแน่ อ้ายมาสืบพันธุ์
สี่คน อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน